เขาอาจจะอ้อนแต่เราไม่เห็นนะ
นี่นะ นี่นะ
เขินจัง
คือค่ะแล้วก็
เราเลิกเขินจริงนานแล้ว เราจะเป็นคน
เดี๋ยวอีกคนเดินมานะคะสถานที่อะไร ยังไม่มา ให้เดินที่ คนนี้
อย่าว่านะ
ทิ้งพี่ตุ้ยเลย
ดูไลฟ์น้องพิมบ่อยมาก
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยว
เหมือนรถกัน
ไปไป โน้ เขาฟังอ่ะ
อะ
มา photo photo
อ๋อที่เขา save
ไม่ ตามที่
还有一个呢，还没来啊？
已经不见了，因为他健身房现在
不好意思，
真的不好意思，就是
目标不明
也太不危险了。
อ๋อ I'm sorry.
ทำกิจกรรมไง ฉันค่ะ
แม่น้องมีหนู
โอเค
โอแนนซัม
เนี่ยน่ากลัว มีใครเดิน
มาถูกหรอก มาแล้วนะ
ถ่าย
ใหญ่กว่านี้ อ๋อถ่ายกันนะ ผ่านตมแล้วเราก็เล่นแท็กได้เลยใช่ไหม เป็นบังเกอร์นะ อ่า Okay. The people
อืม
is like
อืม
อ๋อ คนที่ชื่อเขียนนะ แต่ว่า Old I don't know.
อืม ลงแล้ว อ๋อ
อ๋อ
หยอด
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผม เมื่อกี้ได้หลับกันบนเครื่องไหมฮะ
นิดนึง
ไม่หลับ
จริงๆผมเห็นพี่มีนนั่งพลิกไปพลิกมา ตลอดเวลา แต่ว่าผม
ใช่เหรอเห็นเหรอ ไม่ใช่ว่าหลับเหรอ
ก็ตอนที่พี่เปิดไฟอะโอ้โห เต็มหน้าเลยอะ
เออ
ไม่แต่ว่าตอนแรกผมก็นอนไม่หลับแต่ว่า ผมหลับประมาณแบบชั่วโมงสุดท้าย ก็ได้อยู่
ครับผม ก็ขอให้เป็นทริปที่ดีนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไหนนะครับ อ๋อตอนนี้เราจะไปโรงแรมนะครับเอากระเป๋าไปเก็บก่อน ใช่
ไม่ได้ขึ้นข้างบนนะครับเพราะเราจะขึ้นได้ตอนบ่าย 3
ครับผม
แล้วก็ เชื่อว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ สนุกสนานแน่นอน
ครับผม ลุย
เลย
ลุย ลุยสู่
ขอบคุณครับตามสบายครับ
มาครับ
สลีปเลยลูก โอเค
ลุยก็คือ อ๋อ ลุย
โอเค ไม่โอ แหม ใจจะสุด
ตกใจอยู่ใจโคน
Sorry.
เธอทิ้งของไว้ในรถใช่ไหม
ใช่ทิ้งของ ทำไมหรอ
รถไปแล้ว รถไปแล้ววันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเขาเรียกรถกลับ
ได้เดี๋ยวใส่
อ้าว
ช้าๆยังไม่ได้ นั่นมีบอกให้ลูกช้าๆด้วย Slowly you
Slowly walk. อ๋อโอเค
โอเค Good.